ช่วง Mahagam สุขภาพ
กลับเข้าสู่ช่วง Mahagam สุขภาพนะครับกับรายการของเราช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่กำลังคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับกับการสร้างรายได้ด้วยเพราะว่าเราเพิ่งผ่านมรสุมมาอย่างมากมายทีเดียววันนี้สุขภาพดีรายได้ดีนะครับจะทำให้เรามีความสุขพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับแทบจะมาประจำรายการเราแล้วล่ะนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะเป็นข้อเรียกร้องนะครับจากผู้ชมรายการมากมายทีเดียวนะครับคุณโอครับทพักกันนะครับคุณยศยิ่งประธานบริษัท Natural Herb Perfect by ที โอ ครับนะครับวันนี้นะครับคุณโออยู่กับเราในรายการแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณโอครับเห็นผู้ชมรายการเราสนใจนะครับในผลิตภัณฑ์ที่คุณโอบอกว่ามาจากเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปวดเมื่อยนะครับแต่คราวนี้เราจะเอาใจสุภาพสตรีสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพความงามนะฮะเขาเรียกการอ้วน
ค่ะ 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 ค่ะ
การมีเซลลูไลท์ที่ไม่พึงปรารถนาของผู้หญิงคุณโอเคยประสบเหตุการณ์เหล่านี้หรือปัญหาเหล่านี้บ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ประสบด้วยตัวเองเลยค่ะ พอดีโอเนี่ยเป็นคนก็ไม่ใช่รูปร่างอ้วนมากนะคะแต่ผู้หญิงเราเนี่ยคือต้องการหุ่นดี
ครับ
เพียวสลิมแบบไม่มีไขมันนะคะ
ครับ
โอก็สรรหามาทานหมดเลย อาหารเสริมยาลดน้ำหนักเนี่ย แต่ผลกลับกลายเป็นว่า yoyo effect
อ๋อแล้วอาการเป็นไงฮะ
ค่ะ
yoyo effect เนี่ย
ก็คือตอนเราตอนเราก่อนทานเนี่ยเราไม่อ้วนมากพอเราหยุดทานเนี่ยอ้วนยิ่งกว่าเดิมสี่ห้าเท่าตัว
ครับ โอ้แล้วมีผลข้างเคียงอื่นไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
มีค่ะ มีค่ะ ก็จะมีอาการใจสั่น
อืม
คอแห้งต่างๆนะคะ แล้วก็หน้ามืดเวียนหัว
ครับ
มีหมดเลยค่ะ
นั่นคืออาการของที่เราเรียกว่า yoyo effect นะครับของคนที่เขาเรียกว่าไปหาวิธีในการลดความอ้วนที่ไม่ค่อย
ค่ะ ค่ะ
play safe กับร่างกายของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุพวกนี้มันเกิดมาจากอะไรครับ ในเรื่องของ yoyo effect เนี่ย
ก็คือก่อนตอนที่เราทานเนี่ย คือตัวเนี้ยจะไปกดประสาท ค่ะต่อมรับรู้ต่อม
อ๋อ ครับ
ต่อมที่อยากให้เราทานอาหารเนี่ย มันจะไปกดตัวนี้ทำให้เราไม่อยากทานอาหาร
นั่นแปลว่าเป็นพวกยาเคมีทั้งหลายนะครับที่เวลาเราไปบอกว่ายานี้ลดความอ้วนได้โดยฉับพลันแล้วก็เป็นยาที่สังเคราะห์ขึ้นมานะไอ้เนี่ยเกิดอาการเหล่านี้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ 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 พอเราทานเนี่ยไม่อยากอาหาร พอเราหยุดทานเนี่ยอยาก อยากยิ่งกว่าเดิมไป สองสาม เท่าตัวเลย
แล้วเราหยุดยั้งไม่ได้เหรอครับมันอยากทานแล้วก็อดทนไม่ทาน
ไม่ได้ค่ะเพราะ
ใช่ไหม
เพราะมันต้องใช้ตัวช่วยอะค่ะ
อ๋อน้ำย่อยมันออกมาหมดแล้วอะไรมันออกมาหมดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะอยากยิ่งกว่าเดิม ทำให้อ้วนยิ่งกว่าเดิม
อ๋อ
ไขมันสะสม
ครับ
อ้วนๆผอมๆ อ้วนๆผอมๆ เป็นไขมันสะสมเป็นเซลลูไลท์
ถึงบางทีเขาถึงก็บอกว่าทานพวกนี้มากๆเนี่ยมันทำให้เราอาจจะช็อกไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันไปสะสมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณโอแก้นะไออาการอย่างนี้หรือยาแบบนี้อย่างไรครับ
ค่ะ ก็โอก็ศึกษามานะคะ ที่ดีที่สุดของเราเนี่ยก็คือการออกกำลังกายและทานสมุนไพร
อืม ครับ
สมุนไพรที่โอนำมาทำที่บริษัท Natural Herb Perfect by ที โอ เนี่ยเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่มีส่วนประกอบอื่นๆ สารเคมีอื่นๆเลย เป็นตัวมะขามแขก ใบมะขามแขก กรดน้ำเต้า
ครับผม
พริกไทยดำเนี่ยค่ะ
แปลว่าไม่ต้องกลัวว่าจะสะสมในร่างกายถูกไหมครับเพราะว่าโดยสารธรรมชาติพวกนี้เนี่ยบางทีมันก็จะขับออกไปเองถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจแล้วไม่ได้ต้องการแล้วนะครับอืม
ค่ะ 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 จะไปเผาผลาญ แล้วก็ช่วย ช่วยลดน้ำหนักในไขมันส่วนเกินต่างๆ
ครับ
ขับของเสีย ขับไขมันเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
สรรพคุณที่มันได้มากกว่าอีกก็คือการขับของเสียทั้งหลายออกจากร่างกายก็ไปช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย
ค่ะ ค่ะ ไข ใช่ค่ะ ไขมันส่วนเกินเงี้ยนะคะ
อืมทำให้
ค่ะเซลลูไลท์เงี้ยค่ะ
คนรับประทานแล้วเนี่ยนะครับเอ่อนอก
ค่ะรู้สึกพึงพอใจ
พอใจแล้วก็สดใส
ค่ะ ค่ะ
ซาบซ่านขึ้นใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะกระฉับกระเฉงขึ้น ไม่อึดอัดเหมือนตอนที่เราอ้วนเงี้ยค่ะ
อืมแต่เห็นบอกว่าสูตรของของคุณโอเนี่ยไม่ได้มีธรรมดา
รู้สึก ค่ะ ค่ะ
มีสูตรหนึ่งมีสูตรสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งกับสองมันต่างกันยังไงครับ
สูตรหนึ่งนะคะ จะลดทั้งตัวค่ะ ตั้งแต่แขน ต้นแขน ขา เอว สะโพก ทุกส่วนของไหล่ของร่างกายที่เป็นไขมันนะคะ
นั่นแปลว่าถ้าคุณอ้วนทุกส่วนนะเตรียมสูตรหนึ่งได้เลย
ค่ะ ค่ะ แล้วสูตรสองของโอเนี่ยจะลดช่วงเฉพาะเลยก็คือเอวพุง
ครับ
ห่วงยางที่เรามีขอบห่วงยางนะคะ
ที่เขาบอกสะโพกที่มันมีเซลลูไลท์ไปจับอันนี้ใช้สูตรสอง
ค่ะ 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 แล้วตัวสูตรสองเนี่ยจะเป็นตัวดีท็อกลำไส้ ไขมันที่เกาะตามลำไส้ที่ทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา
ครับผม
เกี่ยวกับตับน้ำย่อยอะไรต่างๆ ไขมันที่สะสมทำให้เราเกิดโรคโรคตามมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาบอกว่าไอ้ของพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ยาพวกนี้เนี่ยได้ถูกตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ผ่านตำรับยาด้วย
ค่ะ
ยังไงครับตรงนี้
ของเราได้รับยาแผนโบราณและได้รับยาสามัญประจำบ้าน
ครับ
ยาสามัญประจำบ้านก็คือยาที่กระทรวงสาธารณสุขรับรองว่าปลอดภัยให้ประชาชนหาซื้อไว้ทานได้เองที่บ้านค่ะ
โอ้นั่นแปลว่าถ้าเกิดจะไปพลิกดูนะฮะยาแบบนี้ต้องไปดูก่อนเนาะว่าตำรับยาทะเบียนยาขึ้นเสร็จแล้วไม่พอต้องดูว่าได้ยาสามัญประจำบ้านด้วยหรือเปล่าอันนี้แปลว่าทานแล้วปลอดภัยกับนะฮะผู้รับประทานทั้งหมดนะครับคุณหมอครับนอกจากการรับประทานเหล่านี้แล้ว
ค่ะ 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 ปลอดภัย ค่ะ
ต้องออกกำลังกายควบคู่เรื่องอาหารการกินเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ก็งดของที่เป็นไขมันของหวานของทอดนะคะ
อืม
ทานของที่มีประโยชน์เงี้ยค่ะ
อืมก็สาม
ผักผลไม้เงี้ยค่ะค่ะ
ผักผลไม้นะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าช่วยให้เรานั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้สารอาหารครบถ้วนด้วยแหมฟังคุณโอขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
สรรพคุณทั้งหลายสูตรยาหนึ่งสูตรยาสองมีเยอะแยะแก้เฉพาะจุดแก้ได้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับเขาใช้เวลารับประทานนานไหมครับ
สองอาทิตย์ค่ะ
เห็นผล
ค่ะ
นะฮะอาการทั้งหลายเซลลูไลท์ทั้งหลายจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเราเบาขึ้นนะน้ำหนักค่อยๆทยอยลดแต่ถ้าลดฮวบฮาบนะครับท่านผู้ชมฮะไอ้นั่นแปลว่าเกิดปัญหานะมันต้องค่อยๆ
ค่ะ ค่อยๆลดค่ะใช่ค่ะ
ปรับ สมดุลในร่างกายกันไปนะครับคุณโอครับนอกจากพวกอาหารเสริมหรือว่ายาสามัญประจำบ้านเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับคุณโอยังมีโปรแกรมที่สุขภาพดีไม่พอนะครับยังต้องสร้างรายได้ด้วยโปรแกรมการสร้างรายได้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ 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 คือตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะต้องการให้คนไทยเรามีรายได้
ครับ
ไม่ว่าจะทำงานแล้วหรือว่าอยากเป็นตัวตัวแทนจำหน่ายโดยตรงเลยเนี่ยค่ะ เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
นั่นแปลว่าถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเพื่อสร้างรายได้หลังจากที่สุขภาพต้องดีเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรครับสุขภาพดีผิวพรรณดีรูปร่างดีนั่นแหละครับคือผลลัพธ์ที่จะไปสร้างรายได้ต่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ติดต่อรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างครับ
ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง นะคะ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง แปดเก้าสองถึงห้า ค่ะ
นั่นคือตัวแทนจำหน่ายของเราคนที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวนะครับ Natural Herb Perfect by ที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ กับคุณโอด้วยนะครับคุณโอครับมีอะไรทิ้งท้ายกับคนที่อยากสวยสุภาพสตรีที่อยากงามบ้างครับ
ค่ะ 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 อยากให้ผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ หันมาดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ทานสมุนไพรที่มีประโยชน์โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ไม่ ไม่อันตรายต่อร่างกายเราด้วยค่ะ
นั่นคือคำแนะนำดีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโอมากนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลต่อไปเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะแยะที่ต้องรบกวนคุณโออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณโอก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมครับเนื้อหาสาระดีๆนะครับกับการสร้างสุขภาพและก็การสร้างรายได้นะครับของเรานั้นเนี่ยนะครับยังมีต่อเนื่องแล้วก็ยังมีต่อไปอีกนะครับแต่วันนี้เวลาตรงนี้เรามีจำกัดแล้วล่ะครับพบกันใหม่นะครับในเรื่องราวต่างๆนี้ในคราวหน้านะครับแต่ว่าช่วงหน้าเรายังมีสาระดีๆกับธุรกิจอีกมากมายเพื่อให้ผู้ชมนะครับได้ติดตามต่อไปตอนนี้ฟังสิ่งดีๆพบสิ่งดีๆจากทางรายการก่อนครับ